เห็นความว่างเปล่าคืออะไร เห็นอนัตตาคืออะไร กลับไปที่ใบไม้ใบนั้น ใบไม้ใบนั้นยังบอกออกไปอีกว่า ใช่ สำหรับเธอฉันอาจจะดูเหมือนเป็นใบไม้ใบหนึ่ง แต่ฉันไม่เคยมีชื่อเรียกว่าใบไม้ เพราะตอนที่ฉันติดอยู่กับต้น ฉันก็ไม่เคยได้ยินนะว่าเจ้าลำต้นนะเรียกฉันว่าใบไม้ คงมีแต่มนุษย์เท่านั้นมั้งที่เรียกฉันว่าใบไม้ เพราะเวลาหนอน มันกัดกินฉันน่ะ มันก็แค่กัดกิน มันไม่เคยเรียกฉันว่าฉันชื่ออะไรเลย เอาเข้าจริงๆ ฉันยังไม่แน่ใจเลยว่าฉันใช่ใบไม้หรือเปล่า เธอไม่เห็นเหรอก้านเล็กๆที่อยู่ที่ปลายใบของฉันนะ มันติดอยู่กับลำต้นนะ และลำต้นนั้นมันก็ติดอยู่กับกิ่ง ขออภัยติดอยู่กับกิ่ง และกิ่งนั้นก็ติดอยู่กับลำต้น และลำต้นของต้นไม้ทุกต้นน่ะ มันก็ดึงดูด สารอาหารจากพื้นดินเนาะ และฉันก็ รับแสงอาทิตย์ด้วย แล้วบางครั้งฉันก็ได้น้ำ ค้างยามค่ำคืนหรือน้ำที่เธอลดใส่ฉัน ความเป็นใบไม้เนี่ย มันไม่เคยเป็นใบไม้แค่ใบไม้เลยฮะ เพราะในใบไม้ ถ้ามันมีน้ำแปลว่า อาจจะมี สายฝนผสมผสานอยู่เป็นส่วนหนึ่งของใบไม้ อนูเล็กๆคลอโรฟิลล์เหล่านั้น ที่เคยรับแสงแดด นั่นแปลว่า ฉันเป็นส่วนหนึ่งของดวงอาทิตย์เช่นกัน และถ้าฉันเคยได้รับแร่ธาตุจาก ดิน แปลว่าฉันก็เป็นส่วนหนึ่งของปฐพีและโลกใบนี้เนาะ และถ้าฉันเคยแบ่งปันบางส่วนให้หนอนกิน ฉันก็เป็นส่วนหนึ่งในตัวหนอนซึ่งป่านนี้มันอาจจะกลายเป็นผีเสื้อแล้วก็ได้ ความว่างเปล่า มันไม่ได้แปลว่า ว่างเปล่าจากความเป็นใบไม้นะฮะ มันไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไรเลย แต่มันเป็นเพียง มันไม่ได้มีใบไม้ที่แท้จริง แต่มีสภาวะชั่วคราวที่รวมกันจนดูเหมือนใบไม้ แต่ในใบไม้ทุกใบ มันมีพระอาทิตย์ก้อนเมฆหนอนแร่ธาตุ และดวงดาวทั้งจักรวาล อยู่ในใบไม้นั้นตลอดเวลา ใบไม้นั้น ว่างเปล่าจากความเป็น ตัวตน ที่เที่ยงแท้ถาวร ตัวตนที่มนุษย์สำคัญและเรียกเขาว่า ใบไม้ ใช่ครับที่คุณจตุพรพิมพ์มา เพราะทุกอย่างล้วนสัมพันธ์กันเป็นหนึ่งเดียวกัน เวลาเราเข้าใจอนัตตาเนี่ย เราจะเข้าใจความเป็นหนึ่งเดียวกัน ใบไม้ใบหนึ่งกำลังบอกว่า ฉันคือผีเสื้อ ฉันคือพื้นปฐพี ฉันคือก้อนเมฆ ฉันคือดวงอาทิตย์ และฉันคือจักรวาลด้วย ใบไม้เพียงว่างเปล่าจากความเป็นแค่ใบไม้ หนึ่งใบไม้ รวมทุกสิ่งในจักรวาล แล้วปรากฏเป็นใบไม้ แล้วพอมันสูญสลายไป ใบไม้นั้นก็กลับสู่ ความเป็นธาตุ คืนกลับให้น้ำให้ลมให้ไฟ คืนกลับให้แม่น้ำคืนกลับให้ดวงอาทิตย์ คืนกลับให้ธุลีดิน คืนกลับคืนกลับ เป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง ดังนั้นแม้ขณะที่ใบไม้เป็นใบไม้ มันก็เป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งอยู่แล้ว ย้อนกลับมามองที่ตัวเรา